ใครจะเชื่อคนไทย สิบเอ็ด ชีวิตกลายเป็นขยะถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทิ้งอย่างไร้ค่าที่ชายแดนเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวอาชญากรรมแต่เป็นเรื่องของชีวิตคนที่ถูกหลอกใช้และทอดทิ้งอย่างโหดร้าย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานข่าวว่าเจ้าหน้าที่ได้ทำการจับกุมกลุ่มคนไทยจำนวน สิบเอ็ด คน ชาย แปด คน หญิง สาม คน บริเวณชายแดนอรัญประเทศจังหวัดสระแก้วหลังจากที่พวกเขาพยายามลักลอบข้ามแดนกลับประเทศอย่างทุลักทุเลสภาพร่างกายอิดโรยจากการเดินเท้าในไร่อ้อยบริเวณบ้านผักกาดฮองแต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือเรื่องราวเบื้องหลังของพวกเขา คนไทยกลุ่มนี้มาจากหลากหลายจังหวัดทั่วประเทศ แต่มีจุดร่วมที่น่าเศร้าคือพวกเขาตกเป็นเหยื่อของขบวนการหลอกลวงให้ไปทำงานเป็นบัญชีม้าในประเทศกัมพูชาโดยหลงเชื่อโฆษณาชวนเชื่อบน เฟซบุ๊ก ที่เสนอค่าตอบแทนสูงถึง หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อบัญชี ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อน จากการสอบสวนพวกเขาให้การว่าถูกคนไทยด้วยกันมารับตัวจากบ้านเกิดพาข้ามแดนไปยังฝั่งกัมพูชาผ่านช่องทางธรรมชาติจากนั้นถูกนำตัวไปกักตัวรวมกันในโกดังแห่งหนึ่งในปอยเปตภายในโกดังนั้นเต็มไปด้วยคนไทยที่ตกอยู่ในสภาพเดียวกันพวกเขาถูกบังคับให้สแกนใบหน้าและทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆผ่านบัญชีของตัวเองอย่างต่อเนื่องราวกับเป็นเครื่องจักรที่ไร้ชีวิตจิตใจ แต่เรื่องราวไม่ได้จบแค่นั้น เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัญชีธนาคารของพวกเขาทั้งหมดถูกอายัด นั่นหมายความว่าพวกเขาหมดประโยชน์กับแก๊งมิจฉาชีพแล้ว และนี่คือจุดที่สะเทือนใจที่สุด แก๊งคอลเซ็นเตอร์ตัดสินใจ กำจัด พวกเขาโดยการนำไปปล่อยทิ้งไว้บริเวณชายแดนให้พวกเขาเดินเท้ากลับประเทศไทยเอง ชาวกัมพูชาสองคนเป็นผู้นำทางให้พวกเขาเดินลัดเลาะข้ามแดนเข้ามาในประเทศไทยแล้วชี้ทางให้เดินไปยังหมู่บ้านใกล้เคียงลองจินตนาการดูสิว่าพวกเขาต้องเผชิญกับความยากลำบากและความหวาดกลัวขนาดไหน เจ้าหน้าที่ทหารได้ควบคุมตัวคนไทยทั้ง สิบเอ็ด คนส่งมอบให้ตำรวจสถานีตำรวจภูธรคลองน้ำใสเพื่อดำเนินคดีในข้อหาลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายซึ่งเป็นผลพวงจากการถูกหลอกลวงให้ไปทำสิ่งผิดกฎหมายตั้งแต่แรก แต่ตรงนี้แหละที่น่าคิดการดำเนินคดีกับเหยื่อเหล่านี้ถูกต้องแล้วหรือในเมื่อพวกเขาเป็นเพียงเครื่องมือที่ถูกใช้โดยแก๊งอาชญากรข้ามชาติและถูกทอดทิ้งอย่างไร้ความปราณีหรือเราควรให้ความช่วยเหลือและเยียวยาพวกเขามากกว่า เรื่องนี้อาจจุดประกายให้เกิดความขัดแย้งทางความคิดเพราะบางคนอาจมองว่าพวกเขาสมควรได้รับโทษฐานเข้าไปเกี่ยวข้องกับการกระทำผิด แต่ในขณะเดียวกันก็มีอีกหลายคนที่เห็นใจและสงสารพวกเขาในฐานะเหยื่อ คำถามคือคุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้คุณเห็นด้วยหรือไม่กับการดำเนินคดีกับเหยื่อที่ถูกหลอกให้ไปเป็นบัญชีม้าหรือคุณคิดว่าควรมีแนวทางอื่นในการจัดการกับปัญหาเหล่านี้มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันในช่องคอมเมนต์ได้เลย